บิ่ง บักม่วงดองครับ อันนี้บักม่วงป่าเด้อบัดนี้ ได้มาจากกัน พุ้นนะ แม่บ้านเฮา เพิ่นมา ป๊าด เบิ่งครับ โอ้ย จวด บักม่วงดองครับ เขย่า ฮะ เบิ่งครับ ป๊าด ขาดกะปิ บ่มีกะปิ เทลงจานมัน มันสิแซ่บปานใดนี่ เบิ่งครับ อันนี้ก็เบิ่งไปเด้อ ไปซื้อกินแต่กี้ถุงละบาท 2 บาท แม่ค้าเขาเฮ็ดไว้มันลำบากปานใด กว่าเจ้าสิได้มากิน บักม่วงป่าดอง เนี่ย บักม่วงป่าเด้อครับนี่ ต้องไปหาอยู่โน่นนา ผู้นั้นผู้นี้ กว่าสิได้มากินบักม่วงป่านี่ เออ เอา ครับ มา เบิ่งครับ เบิ่งแจ่ว เอา มา เขย่าแล้ว บ่พอครับ ใส่เข้าไปอีก แจ่ว อันนี้แจ่วโขงเด้อ เดี๋ยวมื้อหน้าจะเฮ็ดแบบแจ่วน้ำปลาแดก มื้อนี้มากินปลาแดกครับ แซ่บๆ เลยครับผม เฮ้ย ครับ สวัสดีครับ เอ้ย มา มา ปาด จวดๆ ใส่กับแจ่ว เบิ่งครับ กรอบๆ มะม่วงป่า ยำถืกแก่นครับ <laughs> แซ่บ แซ่บคือเก่าเนี่ย เฮาจะเพิ่มความแซ่บ เฮาต้องแนวนี้ เดี๋ยว ความแซ่บคูณสาม อุ้ย อันนี้มีกินกะปินะครับเนี่ย ลองเบิ่ง ใส่กับกะปิลองเบิ่ง ป๊าด เบิ่ง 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 โอ้ หอมกะปิตราเรือใบ แซ่บ ผมก็ว่าอยู่ เป็นหยังเขาให้แจ่วมาหลายยี่ห้อ มีสามยี่ห้อ แจ่วนี่ แจ่วกะปิ ผมบ่ได้เช็ค เดี๋ยวลองเช็คเบิ่งสามอัน ใส่กับแจ่วกะปิ <laughs> ลองเบิ่งครับ เช็คแจ่วกะปิ บ่ได้รินใส่สองหันเด้อ บ่ได้กินแจ่ว โอ้ย กินแจ่วแบบเช็ค โอ้ <laughs> เข้าเครื่องบาดนี้ โอ้ สตาร์ทติดแล้ว สตาร์ทติดแล้ว มา โอ้ย อันนี้ผมจะกินแบบเสกกลิ่นกะปิเด้อ โอ้ย เหม็นกลิ่นแปลกๆ ว่ะ <laughs> มันคือกลิ่นหยังวะ แซ่บๆ อุ้ย บักม่วงป่าเฮาแซ่บอีหลี มันบ่แม่นอันบักม่วงเบาอันนี้จ้ะ นี่คือกลิ่นบักม่วงป่า เบิ่งแก่น แก่นบักม่วงป่าเลย เนี่ย คันเจ้ายำเจ้าสิฮู้เลยว่าดองบักม่วงป่าหาได้ยากครับ แซ่บ <coughs> โอ้ แสบคอ บ่ไหวแล้วครับ มันอาจจะท้องเสียได้ มันท้องเสียดอก ท้องแสบ โอ้ย กินหลายๆ มันสิแค้นได้เลยครับ เวลากินส้ม บ่มีน้ำมากินนำแค้น ปาด หอมกลิ่นกะปิเมื่อกี้ เอากะปิลงมาลง อู้ แซ่บ โอ้ย ตามนี้นะครับผม แบบเผ็ดๆ แซ่บๆ ครับ ครับ คลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์ให้นำด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับผม กินส้ม กินส้มคลิปที่ 2 แล้ว ปกติมีคนกินก๋วยเตี๋ยวเด้ ว่าบักพริกจี้เห็นบ่ ผู้ใดไปติดตามเบิ่งคลิป บักพริกจี่ คันเฮาไปทอดหรือเฮาไปย่างไปหยังนั้น บักพริกมันสิบ่เผ็ด เฮาก็บ่ได้แนะนำว่าให้คนกินเผ็ดดอก คนลางคนมาคอมเมนต์ว่า อุ้ย แสบดากแน่นอน เพิ่นว่า โอ้ ข้อยละนายเด้ บักพริกสีแดงเป็นบักพริกเกาหลีครับ บ่เผ็ด หลายคลิปตัวนั้นครับ แต่ว่าอันนี้คลิปนี้แซ่บครับผม ครับ เอาเจอกันคลิปต่อไป